ก็โอเคครับวันนี้เราก็มาเปิดหมวกงานย่าโมเช่นเคยนี่เตรียมของเสร็จแล้วครับ นู่นงานย่าโมครับเดินไป จอดรถไกลหน่อย ไปลุย เราก็เพิ่งมาถึงงานนะครับ โซนนี้นะครับ พี่ๆนานาพ่อค้าแม่ค้าตรงนี้ใจดีมากครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเซตของก่อนเจอกันใหม่ครับ นี่นะครับเราก็เซตของกันเสร็จแล้ววันนี้ รถเล็กเคลื่อนที่ครับ วันนี้เรามีสติกเกอร์มาแจกแล้วนะครับใครเดินผ่านมาก็มารับสติกเกอร์นะครับ นี่ครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ ยังแค่อยากรู้ถึงความเป็นไปขอบคุณนะครับดวงใจยอดรักใครกันครอบครอง ใครกันยืนรองเรื่องร้อนรักเจ้า เพราะเพียงหยอกเย้าเจ้านั้นไม่ห่างเขาคงได้หอมสองแก้มนวลปรางเมื่อนางร้องเพลงที่เฝ้าไฟฟัง ใครกันน้องโชคดีและรำระวัง ติดดอกดอกไม้ของฉันเขาเป็นใครกันฉันเองอีเจ้า นี่มาจากไหนครับเนี่ย ตามมาจากไหนครับ
สาวจาก TikTok ค่ะ
ขอบคุณนะครับเจอกันนะครับ บายครับ นี่ก็เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะครับเราลองมา2 ชั่วโมงเต็มๆแล้วตอนนี้ก็พักเบรกก่อน กินน้ำก่อนครับวันนี้ ข้ามันลูกทุ่งข้ามัน สีสายผูกด้วยเชือกจูงควาย เพียงกายแล้วสิ้นลำคง ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าหรอกปานเป็นข้ามันลูกทุ่งเองก็คงเห็นข้าเป็นแค่คนเจ้านา ตอนนี้เกิดปัญหาครับเนื่องจากลำโพงของเราแบตหมด แต่ไม่เป็นไรเรามีตัวช่วยพิเศษ นี่ งานนี้เตรียมการมาอย่างดี แบตเตอรี่ครับ เรียบร้อยครับข้ามวันข้ามคืนได้ ขอบคุณนะครับฝากติดตามเพจกับ TikTok ด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ
ต้องหนู200,000 sub อ่ะ
โอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับพี่ฝากกดไลค์กดติดตามเพจกับ TikTok ให้หน่อยนะครับขอบคุณนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับ เรายืนมาประมาณ6 ชั่วโมงกว่าๆแล้ว เราจะอยู่ต่อกันอีกประมาณถึงตี 1นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย ช่วงนี้ก็คอนเสิร์ตจะเลิกแล้วนะครับคนก็เริ่มทยอยออกมาแล้ว ช่วงเวลาสำคัญครับ ลุย ขอบคุณนะครับ ติดตามด้วยนะครับ
เปิดหมวก อ๋อเอาชื่อเฟซก่อน โมให้ไป
ขอบคุณนะครับ ติดตามเพจด้วยนะครับ
น่ารักมากเลยค่ะ
ครับวันนี้ก็เปิดหมวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเวลาเกือบตี 2เก็บของครับทีนี้ เสร็จกับพี่ๆพ่อค้าแม่ค้า
ไม่ตายอยู่ไม่เป็นไรไม่ห่วงเลย
โอเคครับเดี๋ยวเก็บของก่อนครับ นี่นะครับอยู่หน้าร้านขนมหม้อแกงเพชรบุรีครับ ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับที่ให้โอกาสให้สถานที่
เลยจ้า
<laughs> แล้วมาร้องทุกวันเลยนะครับ <laughs> ขออนุญาตทุกวันนะครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> อยู่นู่นเลยครับ <laughs> ใจเย็นนะพี่ เดี๋ยวผมแบกไปเองก็ได้ครับ ขอบคุณนะครับมารับสติ๊กเกอร์เพจของพี่เลยครับ
ไม่มีเวลามาดูพี่เลยนะ
<laughs> ขอบคุณมากครับดีใจที่มาหาอยู่ครับขอบคุณมากครับ
มีขายยำแหนมอยู่ข้างหน้านู่นพี่
โอเคครับ
ครับ
โอเคครับขณะนี้ก็เวลาตี 2เศษๆแล้วนะครับ เพิ่งเก็บของเสร็จครับ หิ้วของพลุงพลังเช่นเคย เดี๋ยววันนี้กลับไปนอนพักผ่อนเอาแรง พรุ่งนี้5 โมงเย็นเจอกันอีกครับ สวัสดีครับ